อ่าสวัสดีครับเซียนจอยครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้งวดบางนึงนี่ ให้ว่า หลุดเนาะ
ครับครับรุดรุดรุด
อ่าแต่ว่ากับบ่กล้าหลุดยังยุบยังปียังชาติดอก
แมนแมนแมน
เบิดปีเบิดชาตินี่ก็ฮกก็หลุดนี่มันบ่
แมนแมนเอาแต่รุดงวดเมื่อกี้นี่ละ
เออเอาหลุดมันก็มีหลุดก็สิถูกซุงวดแล้วมันสิเปลี่ยนปอบเด้
แมนเป็นไปบ่ได้ดอก
เออ บอกเลขถูกรู้เป็นปอบเพิ่นว่าโบราณเพิ่นว่า
แมนแมนแมนครับแมน
อืมแล้ววันนี้ สำหรับงวดนี้นี่ มีแนวทางให้ไปครับ
มีครับมีคือเก่านั่นแหละ
แนวทางใดมาเรียบร้อยแล้ว
ได้มาเรียบร้อยแล้วก็สิบอก
เลขวงเลขวิ่งนี่ได้ไป
ได้ครับได้ได้ได้
อ้าวเลขวิ่งนี่เป็นเลขวิ่งสายทหารคือเก่าติ
โอ้จากสิแม่นสายใดล่ะอย่าว่าสายทหารสายตำรวจเถอะอืมสายอยู่ในใจนี่ละอืมคัน
อืม
อืม
สิเว้าไปไปมันก็สิผิดเพิ่น
อืม
อืม
มันสิไปพาดพิงเนาะ
ครับมันสิพลาดพินแมนแมน
นั่นที่ไปพาดพิง เอาจังสี่จะให้ฮู้ว่าเป็นสายอันนั้นซะเออสายอันนั้น
อืมเอา เออ เออสายเปสายใจนี่ละ
เออเออเออ
<laughs>
สายอันโน้นได้บ่
เออสายโน่นนี่ละเออ
เด็กวิ่งก็มาแล้วล่ะ
เลขวิ่งมาแล้วบ่
แมน
เลขวิ่งเหนียวเลขวิ่งสายนี่เนาะ ได้ตัวใดมาครับ
ได้สองกับแปดครับ
ได้สองกับแปด
แมน
ระหว่างสองกับแปดนี่มักตัวใดเป็นกรณีพิเศษครับ
สองกับแปดนี่เห็นบ่มันก็มาคู่กันเนาะจักสิว่าไหนก็มักทั้งสองนั่นละ
อืม
วิ่งสองกับแปดจับคู่ใส่เอาพี่น้องก็ได้
จับคู่เสียเอาเช่นงวดนี้อ่าเซียนจอยเนี่ย
แมน
จับคู่ให้บ่
จับให้อยู่
จับเรียบร้อยเนาะ
จับเรียบร้อย ขาติดสองก็มี เอาล้นบ่บอกอาสิบอกอืม
เอาล้วนแล้วนะครับเฝ้าอย่าคู่แต่นี้
ถ้าติดสองก็มีสองสอง สองสาม สองหกสองแปดไปจั่งซี้แล้ว
สี่หาง
แมน
สี่ชุดเนาะ
ถ้าถ้าติดสอง
เน้นว่าจะเป็นบนเป็นล่างปะ
ถ้า บ่บ่เน้นบ่เน้นบ่เน้นเพราะว่าเลขเข้าจับคู่แบบนี้เน้นบ่ได้
เน้น
คัน
อืม
บ่ได้
เขาเน้นไปบนมันสิออกล่างจั่งซี้นะเพราะฉะนั้นเราต้อง
อืม
คิดเอาเอง
กลับบ่มานี่ให้กลับบ่มานี่
คิดคิดเอาเองก็ สิกลับก็ได้บ่กลับก็ได้แล้วแต่
อืม
พี่น้องสิพิจารณา
ใครจะซื้อหลายตัวก็กลับน้ำ
กลับนำแต่ว่าให้แนวทางได้ส่ำนี้
อืม อืม เอาไม้เบิ่งก่อนนะติดสองวางเลยก็
ติดสองกับสองสองสองสามสองหกสองแปด
อ่าแล้วก็ติดแปดเด้
ติดแปดก็มีแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าแปดสาม
อื
มีเท่านี้อ่ะ
อืม
ม
เบิ่ง
เฮ็ดจักมือแล้วนี่ได้มาจักมือแล้วเลขซุ่ม
โอ้ยได้มาเมื่อวานนี่ล่ะ
เมื่อวานนี่
ครับ
เมื่อคืนนี่มาฝันเลยฝันบ่เมื่อคืน
ฝันฝันดีฝันดีมั้ง
โอ้ฝันดีนั่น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 
ฝันว่า
ยับเข้ามากันบัด
ไป ไปย่างไปทางโค้งแล้วสิมีเงินเหรียญบาทเก่าๆสมัยก่อนไหม
อืม
ยื่นแจน่ะน้องอ้ายเลยจับเอาจับเอาเงินใบร้อยเก่าๆก็มีมาเนี่ยคนเอาคนหอบเอาเลย
หอบเอาหอบเอา
อืม
ได้โอ้ยถือแท้ๆละเลขงวดนี้คิดว่า
เคยฝันลักษณะนี้บ่มัน
ก็เคยอยู่
เคยฝันว่าได้เกี่ยวกับเงินกับทองอิหยังเคยฝันจังซี่บ่ตั้งแต่ใดเท่าใดมา
เคย โอ้ฝันแบบนี้บ่บ่บ่เคยเว้ยบ่เคยดิ
บ่เคย
ฝันเป็นเป็นแนวอื่น
อืม
ฝันเกี่ยวกับเงินนี่ก็มีงวดนี่ล่ะอ้าวคือแปลกๆฝันแปลกๆได้เลขมาแล้วฝันจังซี่นะ
โอ้
แล้วตอนหอบเอานี่เงินโลนบ่หรือว่าอยู่อยู่นิ่งๆเลย
โอ้ยบ่หล่นบ่หล่นบ่หล่น
บ่เหี่ยจักบาท
บ่เหี่ยจักบาท
เหี่ยก็สิก้มเก็บอยู่ในฝัน
แม่นเพราะว่ามันเป็นเหรียญเก่าๆเงิน
อือ
อ่า
ใบร้อยเก่าๆแหม
เอ้ามันสิเลขที่ออกตัวเก่าซะบ่ครับเซียนจ้อย
สิเข้าแล้วล่ะซั่น
หึ
จักแหล้ว
คิดว่า
มันเลขที่ออกตัวตัวเก่า
เขาเขาเขา คิดว่าสิได้อยู่งวดนี้
เนาะแต่แต่เก่าคันฝันว่าได้นั่นได้นี่แต่เก่ามันหมานแล้วเดะเนาะ
แม่นแม่นแม่นถ้าฝันไปจั่งซี้นี่มันสิหมานแล้วดิ
อืมเอาก็ลองวิวิเคราะห์เบิ่งอันโชว์ได้บ่ครับเลขหั่น
ได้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 
เออให้เอฟซี เพิ่นเห็นเอาโชว์โชว์ให้แหน่ครับโชว์ให้เออโชว์ให้แหน่อืมนั่นล่ะ
มันบ่เป็นหยังดอก นี่เห็น
เอา
ยก
บ่บัด
เอาขึ้นสูงๆนะครับเนี่ยจะ
ขึ้นจักหน่อยยกขึ้นจักหน่อยครับ
รับซ้ำหน้าเอิกนะครับ
เออประมาณนี้บ่เห็น
อืม
อ่าครับผมครับครับ
ไปบัดนี้เห็นบ่บัดนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิลดลงจักหน่อย
นี่ล่ะเอา ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำกันผู้ใดฟังบ่ทันก็จดเอา
อืม
ไปจั่งซั้นล่ะเป็นแนวทางเป็นเพราะว่ามันก็เคยโชคเคยหมานโชคหมานของคนเรามันบ่เท่ากัน
ครับ
ครับ
อืมโอ้คือเว้าดีเนาะมื้อนี้เนาะ
เอามันก็
อ่ะ มันเป็นซั่นนี่เนาะ
คนเคยโชคเคยหมานเคยผิดเคยพลาดคือกัน
อืม
งวดถูกงวดบ่อืม
แล้วเลขแปดหางของเซียนจอยนี่สิซื้อไว้เบิดเลยบ่ครับหรือว่าสิเน้นตัวใดสิร่องตัวใดบ่
มีแนวตัวเน้นบ่มักตัวใดเป็นกรณีพิเศษระหว่างติดสองกับติดแปด
มันก็มีอยู่หั่นล่ะคันถ้าถ้าเป็นติดติดสองนี่ก็สิเป็นสองแปดไป
อืม
สองแปด
ครับ
ก็คือมานำกัน
เอาวงวงกลมให้นะครับวงกลมนะมักตัวใดวงกลมให้
ก็คือมานำกันแม่นบ่ครับ
เอฟ ซี เพิ่นสิได้
ครับครับครับ
ตัดสินใจง่ายขึ้นนะ
อ๋อก็คือ
เนี่ยตัวเน้นตัวเน้น
เออ
เอาตัววิ่งสองตัวนั้นจับใส่กันเลยเนาะครับเนาะ
เออ
แม่นครับ
เนาะอ๋ออ๋ออ๋อแม่นสอง
สองแปดเลยอืม
สองแปด
แปดเลย
ถ้าติดแปดมีตัวมักพิเศษบ่ติดแปด
ติดแปดเนี่ยก็มันต้องเป็นตัวนี่ไปแปดเก้ามากตัวนี้
โอ้งาม
โอ้แปดเก้ากับสองแปดฮะ
อืม ครับ
บัดว่าเพิ่นเลขชุดนี้คันบ่ออกตัวนี้ก็ออกตัวใหม่ทันตัวคืองวดวังหนึ่งนี่เนาะ
อืม
ครับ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 แม่นแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชควาสนาไผมันของมื้อนี้
อืม อืม
เดี๋ยวแต่สั่งมาจังไดเนาะ
ครับครับพิจารณาเอา
อืมแต่แต่ว่าแต่ แต่ว่ามันสำคัญอยู่ที่ว่าหลังจากได้เลขมาแล้วมาจับคู่แล้วก็มามาฝันนี่นะได้ลงทุนไว้ไปครับเลขซุมนี้
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
อืม
ลงไปแล้วอย่างหลายเติบอยู่
หลายเติบอยู่เนาะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้ว
อืม
หยิบไปแล้วลอตเตอรี่ก็หยิบไปแล้ว
ไอ้ว่า รถเขาขายลอตเตอรี่แล่นไก่หน้าบ้านบ่ได้เหมารอบอย่างเดียว
แม่น
ร้านแม่นลำวงชาวบ้าน
กำไว้แล้วหลายใบแล้ว
อืม
อืม
แต่คันให้ผมเดาก็คือที่กำสองแปดกับแปดเก้านี่ล่ะไว้หลายเนาะ
เท่านี้เดี๋ยว
อืม
แต่ว่าแปดเก้ามันอยากหายากจักหน่อย
แปดเก้าหายาก
อืม
อ้ามันเป็นหยังคือเป็นหายากเนาะเนาะ
จักเป็นเลขจั่งใดจักดังมาแต่ไส
แปดเก้านี่
นี่ล่ะแม่น
แต่ก็มีติดไม้ติดมือไว้จะแน่อยู่
แม่นได้อยู่สองสามใบอยู่
อืม
บ่ได้หลายอันนี้
ครับ
บาดนี้ในส่วนฝันลักษณะนี้เฮาสิตีเป็นเลขเป็นเบอร์บ่ฝันวังหนึ่งหั่นเฮาสิตีเป็นเลขเป็นเบอร์บ่ครับเซียนครับ
โอ้จักสิตีเป็นเลขจั่งใดเนาะมันมีเงินเหรียญบาทแล้วก็เงินใบร้อยนี่แหมสิตีจั่งใดล่ะบัดนี้
มันสิออกหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอีกซะบ่เลข
อืมมันก็ออกไปแล้วเดะ
ออกแล้วมันก็จังว่าเดี๋ยวเงินเงินเก่าเนาะเงินเหรียญเก่าๆ
เออเงินเก่าเออ
เงินแบงค์ร้อยแม่นบ่เงินใบร้อย
เออ
กับเงินเหรียญ
กับเงินเหรียญบาท
อืม
อืม
มันน่าสิบ่บ่บ่เกินเก่า
หรือเลขสิติดศูนย์อีกซะบ่
ไม่มันก็บ่แน่แหล้วอ้าวบัดนี้ในส่วนของโตเซียนเองลองวิเคราะห์เบิ่งดูฝันลักษณะนี้สิเป็นจังไดครับสิเฮาสิวิเคราะห์เป็นจังไดเป็นเลขบ่หรือสิเป็น
เป็นเป็นโชคเป็นเป็นเป็นโชคเป็นเป็นโชค้ของเราซะ
โอ ทางเซียนมองว่าเป็นโชค
ถ้าคัน ถ้าเออถ้าสิตีเป็นเลขมันก็คันคือสิเป็นเลขเก่าๆเงินเหรียญเก่าเงินใบร้อยเก่ามันก็หนึ่งกับศูนย์แค่นั้นแม่นบ่ล่ะ
ครับอืม
ก็เป็นเก่าซะให้ว่าถือว่าเป็นโชคเป็นความเป็นโชคหมานอาจสิหมานอาจอาเอออาอาอาจสิเลขเลขอยู่ในนี้ก็ได้
เป็นเป็นนิมิตเป็นนิมิตบอก ครับ
อ่า
อืม
แม่นบ่เนาะมันต้องเป็นจั่งซี้เดะ
ครับ ไม่
ครับครับ
ตาม
มันต้องเป็น
มันมันก็
แม่นแม่น
วิเคราะห์
จั่งซั้น
มันก็เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้เบิด
เพราะว่าเราซื้อแล้วเด้ติ
เออ
ครับเพราะว่าเราซื้อแล้ว
มันเอาไปคืนเขาบ่ได้เดะลอตเตอรี่ก็ได้
ตัวนั้นเออตัวตัวเลขหนึ่งเลขศูนย์นี่เราตัดออกโลดไปออกแล้วเดะ
อืมตัดออกเลย
โอ้
แต่ว่าห่างเทื่อก็เป็นเงินเก่าอยู่มันก็คะนิ่งเคียงๆคือเก่าเนาะ
ครับผม
คิดคือเก่า
อืม
อ้ามักนำอยู่เลขสองแปดเนาะ
ครับ
อืม
สองแปด
สองแปดนี่มักนำอยู่มี
สองกับแปดวิ่งสองกับแปด
มีมีโอกาสออกได้วันต่อสองแปด
แม่น
อ่าอันนี้ก็คือออกความคิดเห็นดอกก็บ่ได้ว่านั่นดอกมักส่วนตัว
ครับ
มักส่วนตัวเลขเลขเซียนจอยก็คือให้พิจารณาเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องครับเลขเซียนจอยงวดวันที่สิบหกอ่าอ่ายกขึ้นให้เบิ่งนะครับ
โอ้ครับ
อืม
เอา
ผม
งวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกห้านะครับก็ในส่วนเลขวิ่งก็คือสองกับแปด
ครับ
นะครับส่วนจับคู่กับสองโตเนาะอันนี้บ่เน้นบนเน้นล่างเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
บ่บ่แม่นครับ
ก็มีสองสองสองสามสองหกสองแปดเน้นไปที่สองแปดครับ
แต่พี่น้อง เอฟ ซี สิพิจารณาเอาว่านี่
ครับ ในส่วนติดแปดก็มีแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าแปดสามเน้นไปที่แปดเก้าโอ้แปดเก้านี่งามอีหลีเออคันแม่นผู้สาวก็น่าไม่ร้อยผู้ละวันต่อไป
แม่นแม่น
เอาก็ถือว่าชัดเจนสำหรับตัวเลขงวดนี้เนาะแต่ว่าอ่าเซียนจอยก็บ่ได้บอกว่าได้มาแต่ไสในส่วนของเลขวิ่งอืม
แม่น
บ่บ่ขอเปิดเผย
เปิดเผยบ่ได้
เออ
มันไปพาดพิงผู้อื่น
อืม
อืม
มันยานยากน้ำผาดพิงบ่งวดบางนึงเลยบ่เข้าจังไดก็บ่จัก
แม่นแม่นอาจสิแม่น
อืม
พาดพิงไปหางฟาด
อืมเออแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกเอาให้ว่าเป็น ให้ว่ามั่นใจงวดนี้มั่นใจงวดนี้กับงวดก่อนงวดใดมั่นใจหลายกว่ากัน
โอ้ยงวดนี้แหละเนาะ
บ่
ได้เลขปึ๊บฝันดีเด้ฝันว่าได้เงินได้หยังจั่งซี้นะ
อืม
ครับ
อืมแต่งวดว่าหันบ่เป็นจังซี่แม่นบ่ครับ
บ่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 ฝันบ่ฝันบ่ฝันอืม
บ่บ่มีนิมิตอีหยังแบบนี้
งวดว่างหันมีจริงๆอืม
บ่ฝัน มิดอิงติ่ง แต่ก็ลงทุนไว้ก็บ่หลายปานใด
ครับ มีจริงๆปานมีกินเพิง
แม่น
อืมอ่ะจัดตัวเนาะ
ครับ
เอาจังไดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับอ่าสำหรับงวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกห้านี่เนาะ
ครับครับ
อ่าขอบคุณเจียนจอยหลายๆครับผม
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดี
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโชคหมานทุกคน
ขอบคุณครับ
นี่แหละครับตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของเซียนจอยสายทหารก็ได้สำหรับงวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกห้านะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับก็ได้มาเป็นสองกับแปดอืมส่วนจับคู่นะครับก็จะมีส่วนจับคู่ของสองแล้วก็จับคู่ของแปดซึ่งจับคู่สองก็จะมีเบิ้ลมาตัวหนึ่งก็คือสองสองครับพ่อพี่น้องครับอ่าก็มีสองสองสองสามสองหกสองแปดซึ่งเน้นก็คือเน้นไปที่สองแปดเด้อพ่อพี่น้องเด้ออ่าในส่วนของแปดนะครับก็จับคู่มากก็มีแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าแปดสามอ่าตัวเน้นก็เน้นไปที่แปดเก้าครับพ่อพี่น้องครับอันนี้ก็คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของเซียนจ่อยสายทหารนะครับในส่วนเลขวิ่งอ่าก็ให้มาคือกันงวดก่อนอ่าเพิ่นตัดสินใจสิปล่อยวิ่งตัวเดียวนะครับเพิ่นก็ได้มาสองตัวละตัดสินใจวิ่งปล่อยแต่ห้างวดก่อนได้มาแปดกับห้าอ่าแต่ว่ากลับมาลุ้นกันต่อครับงวดวันที่สิบหกเมษายนว่าจับคู่ที่เขาบ่หลังจากที่เขามาหลายงวดติดต่อกันนะครับแอดมาไทยทำงวดบางหนึ่งกะรุดไปนะครับเดี๋ยวกลับมาเบิ่งอ่างวดที่ที่ฮอดนี่ว่าสิเป็นจังไหนนะครับที่ได้โชคได้ชัยจากเซียนจอยสายทหารบ่ฉะนั้นแล้วอ่า เอฟ ซี ท่านใดติดตามอ่าเซียนจอยอยู่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนำเด้อครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้พร้อมนะครับแอดลงคลิปปั๊บก็สิได้ติดตามปั๊บแบบนะสิได้อ่ารู้ทันข่าวสารด้านตัวเลขของเซียนจอยอ่ากันจังไดกางวดสิบหกเมษายนก็ให้โชคดีมิใช่สุขูสุขคนสมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อพ่อพี่น้องโชคลาภอ่าก็ให้ได้โชคได้ลาภนะครับอืมมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอ่าสิ่งบ่ดีใดๆจะได้บังเกิดกับ เอฟ ซี แฟนช่องของบุญพารวยสุขูสุขคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมแนวทางตัวเลขจากทางช่องนะครับมีความเคลื่อนไหวมีความคืบหน้าอย่างไหนก็สินำเสนอกันยังสี่เรื่อยๆนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับพ่อพี่น้องครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ